ำหรับเด็กอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากครู โปรดใช้จักรยานในการรับส่งด้วยนะครับ จักรยานครับจักรยาน
ครับวันนี้เราจะเสนอละครพื้นบ้านให้ท่านได้ชมกันครับในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนฝันบ้างเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ฉากแรกและท่านจะพบกับนางพิมพ์ ซึ่งมารอคอยคนรักครับคือขุนแผนไปรบ ขุนแผนก็ไม่กลับสักทีครับเฝ้าแต่รอรอรอเมื่อไรเนาะขุนแผนจะเดินทางกลับมา เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อ เป็นแม่พิมพ์
มานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพอแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับ มาไวไวยามวันทองของโสภานึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้
เอชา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 ลอยแก้
ไม่เคยจากกันมาก่อนจะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวนั่งให้แสนกลัวนางคิดถึงผัวร้องไห้
เอชาเอชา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 ลอยแก้
ตอนอยู่ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบเคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวนั่งให้แสนกลัว
นานๆคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย
ผัวร้องไห้
แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้ะ
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นะดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
คุณช้างจะขุนช้าง ช้างช้างช้างต้องเคยช้างไอ้ขาว ก็ไม่เอาไอ้ที่เจ้าจะเรียกว่าทองไอ้ที่กองก็เรียกว่ามุกที่แว่มุกทองเทียบเลย
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
ตุย เราเนี้ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเวอร์
น้ำจ้า กระโถนจ้า
ปุ๋ย อะไรมากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ทุย ฟังไม่ดูตามาตาเรือ เข้าเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาหากิน จะมาออกอุบายจะมาหลอกว่าขุนแผนตายมามามาไม่เคยรักกับแกวันนี้ต้องรักเราด้วยไม่รู้อยู่หรือเปล่า อ้าว
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย นี่นี่นี่คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย มาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุยเหรอ
เออ
ไอ้ที่อยู่ในคนน่ะมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
เออแล้วที่ฉันมาน่ะมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาบานปะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ช้างเหรอก็มาสิ
นี่แหละ เจ็บคอ วันนี้เลยเราเอาหลอกว่าขุนแผนตายจะได้เป็นเมียเรา พี่จ๋า คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว พี่จ๋า
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกว่าจริงนะแก
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ฉันมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกขุนแผน
ไหนอะ
ดู นี่
โอ้
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลน่ากลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนจะหมดขึ้น
โอ้พี่แผน
เชื่อฉันหรือยังนะจ๊ะ นี่ ฉันจริงนะแต่งงานกับฉัน
จะบ้าเหรอพี่คะผัวฉันเพิ่งตายไม่ได้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับฉัน
เหตุใดจักไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานจึงนี้
ฮะ ออกขุนท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินเจ้าคะ
รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
นี่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผิงพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซัดทอดนางเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
เออเอาไอ้หนูมา มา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 เออ มามาไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ช้างมันก็เหลือไอ้เด็กๆกันมาเลยกันมาสร้างเรือนหอแต่งแต่งกันเลยแม่คงแม่ครัวมาช่วยกันมาจ้ามาช่วยทำกับข้าวเออเอาละเอาละเอาเอาเข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลยไปไปเออแต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลยโอ้ย
แม่พิมจ๋าถ้าพี่ช้างทำอะไรแรงไปอย่าถือนะ โอ้ยแม่พิม โอ้ยช้างเจ็บ โอ้ย
ตีทำไมอ่ะ พี่เหยียบตีน
น้องขอโทษจ้า
โอ้ย โอ้ยช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมมีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
ไม่พิม ไม่พิมอยู่หรือเปล่า
ขุนแผน ยกทัพจับศึกและได้เดินทางมา
ไม่พิมจ๋า ไม่พิม
ไอ้เดี๋ยวหยุดหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
อาใช่เลยเนี่ย
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้ จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รอยสิบปี
เอ้าทำไมเราต้องสิบปีอ่ะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะสิบปีต่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรก็จะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้านนะ
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าปืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าปืนไหนลองชักโชว์สิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ๊ย มันลมบ้าหมูเข้าหมายถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกตา
โอ้ย พ่อแพนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วน่ะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างไอ้เพื่อนทรยศ เออเฮ้ยคราทีนั้น
พ่อแผนพ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยื่น
เหยียบเยี่ยวลื่นโอ้ระวังหน่อยสิเดินมาระวังหน่อย
คราทีนั้นขุนแผนแส
โอ้เดินอ้อม
นสะอืน
อ้อมเกี่ยว
ยืนถือดาบฝ่าฝืนบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างในเออเมื่อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต ไม้จะบั่นชีวิตทั้งสองนั้น แล้วจับดาบฟ้าฝืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน ฟันตรงกลางแต่มาฟันให้มันตาย โอ้ไม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอมลูบไหล ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เนื้อดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ต้องฟันนี่ไอ้ช้างทำอย่างนี้ได้ไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง
ได้ตลอดนะแก
แม่พิมพ์
อ้าวพี่แผนมาพอดีขากำลังขาดเลยฮะ
โอ้ยช้างโอ้ย ยังไงยังไงมาทำอะไร
มาชวนมันไปเล่นไป
เล่นไพ่เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์โอ้ยคิดว่าต้องปกป้องของไอ้ช้างไปแล้วไปเล่นไพ่นะ แล้วอะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไรเนี่ย
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่ในกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก หรอจ๊ะ รู้เปล่าว่าคุณ คุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจปัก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  ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
เดี๋ยวจะตกความเลยไปนู่นเลย
ตัวตัวอะไรอ่ะ
ลงไป พี่แผนโอ้ยปล่อยให้เราทองรอตั้งนาน อีนางนี่ค่ะ
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
หน้าเกลียดหน้าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวแน่นสม้อยใครตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ไปไหน บักขึ้นรถไปโลกโลกบักขึ้นรถไปไหนไปไหนไปไหน พี่จะเป็นคนทางประกาศไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอนไปน้ำพี่ก็ละนอนพี่ก็ได้ของพี่ว่าเจ้าน้องคน